สวัสดีครับ ละความยึดมั่นในตัวกูของกู คือโจทย์ทางจิตวิญญาณที่ใหญ่ที่สุดของพวกเราทุกคน คนเลวคนหนึ่งวันนี้ ถ้าพรุ่งนี้ทำดี เขาก็เปลี่ยนเป็นคนดีได้ ขณะเดียวกัน คนดีในวันนี้ พรุ่งนี้มันก็เลวได้ นี่คือความไม่เที่ยงแท้ของมนุษย์ ไม่มีต้นโพต้นไหนที่จะอยู่เป็นอมตะ ถ้าเราเป็นต้นโพที่จะหมดอายุไข ก็ต้องปลูกลูกโพต้นใหม่ขึ้นมา หลวงพ่อหวังเพียงแค่นั้น ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ และไม่เป็นทุกข์ไปกับมัน พบกับเรื่องสั้นสาระดีๆ ในหัวข้อของผู้ปลูกต้นโพ วัดพระบาทน้ำพุ ฟังเมื่อไรสบายใจเมื่อนั้น ที่เราสามารถเลือกนำไปปฏิบัติในชีวิตปัจจุบันขณะได้อย่างมีความสุขใจ สงบใจและเบิกบานใจ เรามารับฟังกันเลยครับ 40 กว่าปีก่อน นักศึกษาปริญญาโท สาขาวิศวกรรมเครื่องกล มหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลีย อลงกตพลมุก มีโอกาสได้อ่านหนังสือพุทธธรรมของพระพรหมคุณาภรณ์ ปอ.ประยุตโต และเกิดความประทับใจที่หนังสือให้ข้อมูลเกี่ยวกับชีวิตได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน ในขณะที่ความรู้จากรั้วมหาวิทยาลัยกลับไม่อาจตอบข้อสงสัยได้ว่า ที่สุดแล้วเป้าหมายของชีวิตคืออะไร นักศึกษาหนุ่มจึงได้ตัดสินใจเข้าอุปสมบทณวัดบวรนิเวศวิหาร ราชวรวิหาร โดยมีสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นอุปัชฌาย์และได้รับฉายาว่าติกขปัญโย แปลว่าผู้มีปัญญาหลักแหลม ต่อมาในปีพุทธศักราช 2546 ท่านได้รับพระราชทานราชทินนามว่า พระอุดมประชาธร นับเป็นสมณศักดิ์ซึ่งสอดคล้องกับกิจที่ท่านทำเพื่อมวลมนุษย์ผู้ไร้ที่พึ่งมาตลอดเวลากว่า 30 ปี กิจของสงฆ์ที่แปลกและเปลี่ยนไป ในช่วงแรกที่ท่านบวช วัย 26 ปี ได้ศึกษาธรรมวินัยและได้จาริกแสวงหาความสงบแห่งจิต ไปยังพื้นที่ต่างๆกระทั่ง มาจำพรรษาเพียงรูปเดียวที่วัดถ้ำเขาเขียว ในเขตวัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรี ก่อนที่จะได้รับนิมนต์ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสในเวลาต่อมา กิจของพระคุณเจ้าในเวลานั้นก็คือ การเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อสอนสมาธิแก่ลูกศิษย์ จนกระทั่งวันหนึ่ง ท่านเดินทางไปบิณฑบาต ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง และนับจากนั้น กิจของสมณะรูปนี้ก็แทบจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง คนไข้เตียงหนึ่งพยายามยกมือขึ้นไหว้หลวงพ่อ ด้วยมืออันสั่นเทา เมื่อหลวงพ่อเดินเข้าไปหา พร้อมกับจับมือรับไหว้เท่านั้น เขาร้องไห้โฮออกมาเลย ร้องอย่างที่หลวงพ่อไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต ด้วยอารมณ์ที่ทั้งเสียใจและตื้นตันใจสุดประมาณ ไม่กี่นาทีให้หลัง เขาเริ่มบีบมือหลวงพ่อแน่นขึ้นแน่นขึ้น ก่อนจะอ้าปากหายใจถี่ตาค้างและ ขาดใจตายในที่สุด โดยมือของหลวงพ่อนั้น ยังกุมกันไว้แน่นกับเขาอยู่ วันนั้น หลวงพ่อเดินทางกลับวัดด้วยจิตใจที่กระเจิดกระเจิง เมื่อทราบว่า คนไข้ที่เพิ่งสิ้นใจคือผู้ป่วยโรคเอดส์ ทว่าหลังจากนั้นไม่นาน จิตใจที่สับสนเพราะความตาย บังเกิดขึ้นต่อหน้า ก็เปลี่ยนเป็นปัญญาและความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ที่ล้มป่วยด้วยโรคร้ายและไร้ที่พึ่งพิงแทน นั่นคือจุดเริ่มต้นของโครงการธรรมรักษ์นิเวศ มีจุดมุ่งหมายให้วัดพระบาทน้ำพุเป็นที่พึ่งสุดท้ายของผู้ป่วยโรคเอดส์ ช่วงแรกที่ก่อตั้ง ท่านต้องเผชิญเรื่องราวร้อยพันแง่มุม บางวันที่ออกบิณฑบาต ท่านถึงต้องอุ้มบาตรเปล่ากลับวัด เพราะถูกชาวบ้านต่อต้านว่า หลวงพ่อรับคนเป็นเอดส์มาอยู่วัดทำไม ผ่านมา30 กว่าปี หลวงพ่อได้ปลูกฝังให้สังคมลดอคติต่อผู้ป่วยและหันมาช่วยสนับสนุนวัดพระบาทน้ำพุมากขึ้น ทว่าขณะนี้แม้ในวัย 70 ปี หลวงพ่อยังคงเดินหน้าช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อย่างสุดกำลัง โดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย โดยความยึดมั่นในพุทธบัญญัติที่ว่า ทุกข์ทั้งหลายของสัตว์โลก พระสงฆ์มีหน้าที่บำบัด ท่านได้กล่าวว่า ในสมัยพระพุทธเจ้า ไม่มีกระทรวงสาธารณสุขหรอก มีแต่ปู่ชีวกะโกมารภัจ ทุกอย่างของสัตว์โลก ความเจ็บปวด ความตาย พระสงฆ์องค์เจ้าท่านมีความรู้ที่จะบำบัดได้รอบด้าน ตั้งแต่เกิด พระก็ตั้งชื่อ เจ็บป่วยก็ไปขอยาพระ บางทีท่านก็เป่าน้ำมนต์ให้ พระท่านมีศาสตร์ในการช่วยชีวิตคน เพราะท่านเรียนรู้ธรรมชาติมากกว่าเรา พระสอนให้คนเป็นคนดี สอนให้ทำสิ่งดีๆ ดำรงชีวิตอยู่อย่างเหมาะสม ขยันทำมาหากิน เอาธรรมชาติรอบตัว มาใช้ให้เกิดประโยชน์ พระสอนทั้งนั้น ชีวิตของพระเป็นชีวิตแบบบูรณาการ และช่วยบำบัดทุกข์ทั้งหลาย ของสัตว์โลกได้ แต่ถ้าถามว่า มันใช่หน้าที่ของพระไหมที่ต้องมาดูแลคนป่วย หลวงพ่อก็จะบอกว่า มันไม่ใช่โดยตรง และอันที่จริง คนป่วยเหล่านี้ก็ไม่มีใครอยากมาอยู่วัดหรอก แต่ในเมื่ออยู่บ้านไม่ได้ สุดท้ายมันก็ต้องหาที่ไป วัดพระบาทน้ำพุก็เป็นที่หนึ่งที่เขาเลือกจะมา บางคนถูกเอามาทิ้งไว้หน้าวัดก็มี แสดงว่าคนที่มีหน้าที่จริงๆยังบกพร่องใช่ไหม โรงพยาบาลมีไม่พอ หมอส่วนใหญ่ก็มีหน้าที่มากมาย ความบกพร่องเหล่านี้มันมีอยู่จริง สังคมเราจึงมีสิ่งที่ไม่ควรต้องมี เช่น บ้านพักคนชรา คนขอทาน เรากำลังพูดถึงสังคมที่มีความรับผิดชอบนะ แต่จริงๆแล้วไม่มี เพราะยังมีคนที่อดอยาก หิวโหย คนเป็นโรคร้ายต่างๆ จึงต้องมาอยู่ที่วัด โรคร้ายนี้เป็นเรื่องของความป่วยไข้ที่ลุกลามไปเป็นอคติของสังคม คนที่เป็นก็ถูกรังเกียจ ถูกมองว่ามีพฤติกรรมทางเพศที่ไม่ดี สัมสอน สังคมเราไม่ให้อภัย ไม่ให้โอกาส ถึงได้มีคนทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ยังดี 30 กว่าปีที่ผ่านมา คนไทยเปลี่ยนไปเยอะ ทุกปีจะมีคนมาที่วัดประมาณ 200,000 คน มาทำบุญ มาช่วย เพราะเขาข้ามผ่านอคติไปแล้ว หลวงพ่ออยากฝากไว้ว่า ก่อนจะตัดสินใคร ให้ถามตัวเองว่า เราดีที่สุดแล้วหรือยัง ดีทุกอย่างแล้วหรือเปล่า ในโลกนี้ ไม่มีใครดีที่สุดหรอก แล้วจะบอกว่าใครเลวทุกอย่างมันก็ไม่ใช่ คนเลวคนหนึ่งวันนี้ ถ้าพรุ่งนี้ทำดี เขาก็เปลี่ยนเป็นคนดีได้ ขณะเดียวกันคนดีในวันนี้ พรุ่งนี้มันก็เลวได้ นี่คือความไม่เที่ยงแท้ของมนุษย์ ความถูกผิดชั่วดีนั้นไม่มีอะไรแน่นอน จะมาตีกรอบตีเส้นไม่ได้หรอก ถ้าสังคมมีคนเลว เราต้องช่วยให้เขาเปลี่ยนเป็นคนดี อย่าเพิ่งไปมองว่าเป็นหน้าที่ของใคร ว่าเรื่องนั้นเป็นหน้าที่ของคนนั้น ไม่ใช่หน้าที่ของคนนี้ เวลาเราเห็นขยะเกลื่อนอยู่ข้างทาง เรามักจะคิดก่อนเลยว่าทำไมเทศบาลไม่มาเก็บขยะ แทนที่เราจะช่วยเก็บไปทิ้งเสียเอง เพื่อให้สังคมสะอาด คนส่วนใหญ่ก้าวข้ามเส้นนี้ไม่ได้ ถ้าเรามองที่ประโยชน์ของสาธารณะหรือสังคม เราจะพบบทบาทที่เหมาะสมของตัวเอง ถามว่าหลวงพ่อดูแลผู้ป่วยนี้มันแปลกไหม ไม่แปลกหรอก แค่มันถูกมองข้าม หลวงพ่อหาตัวเองเจอว่า เราอยู่ตรงนี้ เราจะทำอะไรได้บ้าง ใครไม่เก็บ เราก็เก็บ เพราะมันก็เป้าหมายเดียวกัน ถ้าทุกคนคิดแบบนี้ หลวงพ่อว่าโลกมันก็จะน่าอยู่มากขึ้น ถ้าเปรียบสิ่งที่หลวงพ่อทำก็เป็นการปลูกต้นโพสักต้น ปัญหาต่างๆก็เปรียบเป็นปุ๋ยที่ทำให้ต้นโพต้นนี้ได้โตขึ้น งานที่หลวงพ่อทำถ้ามองบางด้านจะเห็นว่า จริง มันก็ยังไม่ดีหรอก แต่ว่าถ้าเรามองผ่านจิตหรือธาตุแท้ของเราจริงๆ ก็จะเห็นว่า เราก็ทำดีนะ เพราะเราพยายามทำสิ่งที่ดี และไม่ใช่แค่เรื่องของผู้ป่วยเท่านั้น แม้แต่คนชรา คนพิการ หรือจะเป็นสุนัขจรจัด ก็ได้พึ่งที่วัด เรื่องราวต่างๆเข้ามาสารพัดเรื่อง บางเรื่องฟังดูแล้ว น่าไม่ใช่จะเป็นกิจของหลวงพ่อเลย เช่น โรงเรียนขาดแคลนคอมพิวเตอร์ หลวงพ่อก็ต้องช่วย วัดได้กลายเป็นร่มโพร่มไทรของทุกคน เป็นศูนย์กลางของงานสังคมสงเคราะห์เลย ก็ว่าได้ วัดพระบาทน้ำพุอยู่มาถึงทุกวันนี้ เราไม่ใช่ต้นโพที่สวยงามหรอก ดูตรงไหนก็ไม่สวย แต่เราเป็นต้นโพที่มีกิ่งใบ มีร่มเงา มีสัตว์มาอาศัยอยู่ แต่ถ้าจะบอกให้เราตัดกิ่งที่ไม่สวยออก ให้เราไล่ฝูงลิงออกไป มันไม่ได้หรอก เพราะมันเติบโตตามธรรมชาติของมัน อย่างไรก็ตาม ถึงแม้เราจะได้คะแนนในการประเมินว่า เราได้เพียง 70-80 คะแนนจาก 100 คะแนนเต็ม แต่เราก็ถือว่า เราสอบผ่าน แต่ถ้าคนไปมองส่วนที่ยังบกพร่อง เขาก็มองว่าเราไม่ดี ตรงนี้เป็นธรรมดาของโลก ที่สุดก็ทำให้เรามีดวงตาแห่งธรรมว่า ตราบใดที่เราอยู่ในโลก มันไม่มีทางหนีพ้นหรอก คนสรรเสริญ คนนินทา โลกนี้ มันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้ว ที่จะต้องเจอสิ่งที่ตรงกันข้าม เจอความขัดแย้งแตกต่าง และ ก่อให้เกิดความทุกข์ แต่ถ้าหากเราจะยืนหยัดอยู่ตรงนี้ ก็ต้องยอมรับว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแน่ๆ จะไปบอกทุกคนว่า อย่ามาตำหนิติเตียนเราเลย ก็คงไม่ได้ จะไม่ให้ลิงมากินลูกโพก็คงไม่ได้ จะไม่ให้งูมากินไข่นกพิราบ ที่ทำรังอยู่บนต้นโพก็คงไม่ได้ แต่สัตว์ทั้งหลาย คงไม่ทำให้ต้นโพล้มลง คงมีกิ่งหักกิ่งร่วงบ้างเป็นธรรมดา ดีว่าต้นโพ มีรากที่แข็งแกร่ง และสามารถยืนหยัดได้ทุกฤดูกาล แม้ในบางฤดู ต้นโพอาจไม่เหลือใบแม้สักใบ แต่ต้นโพไม่เคยตาย ไม่ตายจากศรัทธาที่เรามี จิตวิญญาณของภิกษุ ผู้ปลูกต้นโพ หากเปรียบวัดพระบาทน้ำพุ เป็นเหมือนต้นโพที่มีอายุมาก ย่อมมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย ผ่านมา ผ่านไป สำเร็จบ้าง ล้มเหลวบ้าง คาราคาซังบ้าง มีทุกอารมณ์ เกิดขึ้นใต้ร่มเงาไม้ ชีวิตของภิกษุผู้ปลูกโพต้นนั้น ก็เปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาล หากแต่จิตวิญญาณของท่านยังคงตั้งมั่นอยู่ในศรัทธา ถึงที่สุดแล้วชีวิต มันก็ต้องอยู่กับความจริง ความจริงก็คือหลวงพ่อต้องทำงาน ต้องรับผิดชอบต่อชีวิตของคนทั้งหมด ที่อยู่ใต้ร่มโพ หลวงพ่อมองว่าเรื่องราวทั้งหลายเป็นบทเรียนสำหรับชีวิตของตัวเอง สุดท้ายเราก็ต้องคิดถึงตัวเองนี่แหละ ว่าเรา จะเอาสิ่งที่เรามี เราเป็นเราได้ มาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อชีวิตเราอย่างไร ประโยชน์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึง วัตถุสิ่งของ ชื่อเสียงเกียรติยศ หรือแม้แต่รางวัลไม่ใช่หรอก มันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณ จิตวิญญาณที่ตั้งมั่นไม่ว่า ทุกข์ทั้งหลายของสัตว์โลก พระสงฆ์มีหน้าที่บำบัด เรามีธรรมชาติของจิตที่จะเป็นผู้ให้ และเข้าใจเหตุผลในเรื่องของการเป็นผู้ให้อย่างถูกต้อง นั่นก็คือสิ่งที่เราทำทั้งหมดเป็นไปเพื่อขัดเกลาจิตใจของเราเองให้สะอาดที่สุด เพื่อหลุดพ้นจากสภาวะที่มันยึดติดถือมั่น คนในโลกเมื่อมีก็เก็บสะสมรักษาหวงแหน ซึ่งทำให้มีกิเลสมากขึ้น จะทำอะไรสักอย่างก็คิดแต่ว่าทำไมต้องให้ก็ของของเรา นั่นก็คือยังยึดติดอยู่ ขณะที่ใจหลวงพ่อกลับคิดว่า ไอ้ที่ของเรามี ใครจะเอาไปใช้อะไรได้บ้าง จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ใคร เพราะของที่เราบอกว่าเราได้มาเอาเข้าจริงนั้น มันก็ไม่ใช่ของเรา แล้วเราจะมายึดติดให้เป็นทุกข์ทำไม จะเก็บสะสมให้กิเลสมันมากขึ้นเพื่ออะไรกัน หลวงพ่อกำลังฝึกตนเองเรื่องการเป็นผู้ให้ การมีเมตตาโดยไม่มีเงื่อนไข เวลาเราให้อะไรใครไปก็ตาม วันหนึ่งถ้าเราเห็นว่าเขาทิ้งของที่เราให้ แล้วเรายังรู้สึกเสียใจหรือเสียดาย แสดงว่าเรายังมีเงื่อนไขยังมีกิเลสอยู่ แต่ถ้าใจเราหลุดพ้นจริงๆ เราจะรู้ว่ามันเป็นธรรมดา ไม่เก็บเอามารู้สึก ที่สุดเราก็จะเห็นว่าทุกสรรพสิ่งเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ซึ่งปัจจัยก็มีอยู่แค่คนกับของ เป็นที่มาของคำสอนสั้นๆง่ายๆ ที่ท่านพุทธทาสสอนไม่ให้ยึดมั่นในตัวกูของกู ตลอดชีวิต เราก็ต้องต่อสู้กับคำนี้ ละความยึดมั่นในตัวกูของกู คือโจทย์ทางจิตวิญญาณที่ใหญ่ที่สุดของพวกเราทุกคนและของหลวงพ่อด้วย เมื่อมองทุกอย่างเป็นบทเรียนเป็นแบบฝึกหัด ที่สุดใจเราจะค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆเข้าใจชีวิตโลกผู้คน นี่คือบทเรียนที่เราต้องเรียนรู้ ฝึกตัวเอง แล้วสอบให้ผ่าน นี่คือหลักสูตรของศาสนาที่จะต้องพาตัวเองให้หลุดพ้นไปให้ได้ สุดท้ายแล้วหลวงพ่อมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร มีเป้าหมายอะไรในชีวิต หลวงพ่อตอบว่า อยากให้ใจเราเป็นอย่างนี้ ถ้าต้องเกิดอีก ก็ขอให้เกิดเป็นคนที่มีใจของผู้ให้ แต่ไม่ได้เป็นการให้เพื่อให้ตัวเองได้รับการยกย่องสรรเสริญ หรือได้รับรางวัลหรอกนะ หัวใจแห่งการเป็นผู้ให้ย่อมได้รับรู้ว่าณจุดหนึ่ง การให้ที่เหมาะสมถูกต้องกับผู้คนและกาลเวลา เป็นการให้ที่มีความสุข โลกใบนี้ยังต้องการคนที่เป็นผู้ให้ หลวงพ่อก็พยายามฝึกตัวเองไปเรื่อยๆ ถ้ายังมีชีวิตอยู่วันข้างหน้าก็คงต้องเห็นหลวงพ่อทำอะไรอีกหลายๆเรื่อง อะไรเรื่องที่เราทำประโยชน์ได้ เราก็ทำ และไม่มีต้นโพต้นไหนที่จะอยู่เป็นอมตะ ถ้าเราเป็นต้นโพที่จะหมดอายุไข ก็ต้องปลูกลูกโพต้นใหม่ขึ้นมา หลวงพ่อหวังเพียงแค่นั้น ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ และไม่เป็นทุกข์ไปกับมัน เพจสาระดีๆสไตล์ครูธี ฟังเมื่อไรสบายใจเมื่อนั้นก็ต้องขอบคุณเรื่องราวดีๆจากหนังสือซีเคร็ตที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง เพื่อผู้ฟังนั้นสามารถน้อมนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตปัจจุบันขณะให้เกิดความสุขใจ สงบใจ และเบิกบานใจ ขอขอบคุณผู้ฟังทุกๆท่านที่ได้ติดตามเพจสาระดีๆสไตล์ครูธีมาโดยตลอด ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ